สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบเวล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 ตอนเล่น Roblox ค่ะ วันนี้นะคะพี่อองตองนะคะ จะมาเล่น map Valentine Obby เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ Valentine Obby ของเรานะคะ
กดค่ะ โอเค
เราไปเริ่มกันเลยทุกคน นี่ค่ะก็คือ Valentine Obby นี่นี่นะคะ ก็คือตัวของพี่ตองนะคะ ตัวของพี่ตองนะคะมันจะขึ้นไปบนช็อกโกแลตค่ะทุกคนแล้วก็ นะคะบนช็อกโกแลตค่ะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปด้วยกัน ไปด้วยนะ ไป ไป เราจะไปตายกันเลยนะไปตายกัน ตายจริงค่ะทุกคนอุ้ยชมพูหมดเลยอุ้ยใครอะเพื่อนมั้ง ไปเพื่อนไปค่ะ เราจะต้องนำเพื่อนให้ได้นะคะ ว้าย นี่ไงเลย stage สอง ต้องขึ้นมานะคะ อาจจะมีคนอยู่ stage สองมาเราแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะ ก็ต้องรีบไปนะคะเพราะ อ่ะอยู่ไหนอ้ามันจะเสื่อม ขึ้นไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ stage สี่แล้วค่ะเล่นง่ายมากเลยทุกคนด่านนี้ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ยเพื่อนจะแซงต้องรีบไปแล้วนะคะทุกคนด่านนี้ ขึ้นไปกันค่ะ ขึ้นไปกันค่ะ แล้วก็ เราก็จะต้องตามเพื่อนนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ค่ะ เราไปกันเลยค่ะ นะคะนี่นะคะเราก็จะมาอยู่กับเพื่อนนะคะเราก็จะปีนขึ้นไปบันไดกับเพื่อนนะคะ นี่นะคะเราก็ไปเรื่อยๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าคลิปนี้เราจะ อยู่ อุ้ยสิ เขาอ่ะเพื่อนไปสิเขาอ่ะ นะคะเราก็จะไปกันต่อ ไปกันต่ออุ้ยอะไรอ่ะ ใช่ไม่ต้องเพิ่มค่ะ เราไม่เพิ่มนะคะ เพื่อนนำเราเลยค่ะ เราไม่เป็นไรนะคะ เราไม่แคร์ค่ะเนาะจบ กระโดด กระโดด ไปกินต่อเออเราต้องไปทางไหนอะ ถามจริงเฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนเขามีรถอะอ๋อนี่ไง เราจะนั่งรถยังไงนะถามจริง นี่ไงไปได้แล้วไปกัน เออ ติดอะติดจากไปติดไป โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด่านที่สิบห้าแล้วนะคะเราก็จะเดินไปกันต่อ ขึ้นค่ะขึ้นเนาะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะจริงๆเราก็ปีนได้นี่จะกระโดดเราจะกระโดด นะคะ อุ้ยก็คือมันจะไหลเหรอ อุ้ยยากนะเนี่ย โห ไม่รู้จะผ่านได้หรือเปล่านะคะเราก็จะปีนเลยค่ะเราแซงหน้าเพื่อนไปแล้วนะคะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกันเลยค่ะเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะขึ้นไปเลยค่ะแล้วเราก็เจอเพื่อนนะคะแล้วเราก็จะสไลด์นะคะแล้วเราก็จะกระลุบตุบตับนะคะแล้วเราก็จะเดินกันต่อ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินกันเลยค่ะอันนี้คือยากสุดยากสุด เออได้อยู่ ก็คืออันนี้ก็คือห้ามโดนสีแดงใช่ปะถ้าโดนสีแดงแล้วเราจะตายใช่ปะแล้วก็คือเราก็หลบเลยค่ะหลบสิคะหลบสิคะเออไปทางไหนเนี่ย แน่จริงก็มาดิครับอุ้ยมันหายเหรอ ก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับ ก็มาดีครับใครแค่ อุ้ยแล้วก็กระโดดกระโดดเลยนะคะไปกันต่อทีนี้ก็ว้าวุ่นละสิฉันจะไปอันไหนดีเออฉันตกแล้วไม่น่าเชื่อเลย นี่นะคะก็คือตัวของเรานะคะตัวของเรานะคะเราก็จะไปกันต่อเลยค่ะ ไปนี้แล้วกันค่ะทุกคนอุ้ยนี้ไปได้นะคะอันตรงกลางเลยค่ะอุ้ยอันตรงกลางก็ไปได้นะคะเรารอดแล้วค่ะ คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ เราต้องทำอะไรอ่ะ เราจะตกลงไปเหรออ๋อเราก็จะตกลงไปทีละชั้นเหรอ อันนี้ อึ๊บ ส่องก่อนส่องก่อนเดี๋ยวมัน หาย อันไหนอ่ะ ชื่อภาษาอะไร อะไรอะไรอะไร ไม่ได้เลยนะ ก็ไปกันต่อ อันนี้เราไม่ซื้อนะคะเพราะเราเป็นตัวแบบบอบบี้โลบักส์นะคะเอาเพื่อนไปได้ไงอะ คืออะไรอ่ะอ๋อก็คือมันจะเป็นจอของเพื่อนอะ อะไรของมันแล้วเมื่อไหร่เราจะไปรายก่อนเร็วๆกว่านี้ได้ไหมเธอคือมันแบบมันช้าเวอร์อะ ไปสิ ไปซะ ปีนขึ้นไปเลยนะคะ ลงไปเลยนะคะ ปีนขึ้นไปเลยนะคะ ลงไปเลยนะคะ นี่คืออะไรอ๋อก็คือห้ามโดนเลเซอร์ใช่ปะ อ่ะแล้วก็จะหยุดอ่ะ skill มา skill มา เซนเซน มาเราก็จะตามเพื่อนเสื้อเสื้อน้ำเงินมั้ง ไปกันเลยนะคะ แล้วเพื่อนก็บอกนะคะ ไปกันต่อ นะคะ ก็ เดินไปเลยนะคะแล้วอยู่อยู่นะคะตอนนี้ก็เพื่อนหายค่ะสุดจริงค่ะ เพื่อนหายไปแล้วค่ะเพื่อนขึ้นไปแล้วมั้ง เพื่อนน่าจะตกอะไรสักอย่างนี่แหละอุ้ยเพื่อนอยู่นี่แหละทุกคน เอ้ยก็คือมันง่ายเวอร์อะ เธอมันง่ายเวอร์มันเดินตรงมันก็เอาดีเอาดง เอาดีเอาดงนะ มันง่ายมากแต่ฉันตายจ้ะ คือมันง่ายแบบง่ายแบบคนตายเยอะอะเนาะ ไปกันต่อ
เอ้ยตรงนี้สายลุงได้ไงอ่ะ
อ่าเราก็จะเดินเดินเดินไปไม่ไม่ไม่แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีไงมันต้องซื้อ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกันเลยนะคะแล้วก็จะขึ้นนะคะแล้วเราก็จะเดินไปกันต่อ <laughs> อุ้ย ค่ะแล้วก็จะเพื่อนเพื่อนมันเรียกว่าอะไรอะมันเรียกว่ากระดึบกระดึบเหรอมันเป็นคุดุขระขรุขระอย่างเงี้ย
ดูน่ารักอ่ะ
แล้วก็จะเดินบนเสานะคะแล้วเราก็จะลงไปค่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อก็คือเราต้องกระโดดใช่ปะ ฉันเซียนอะฉันเซียนอะฉันเซียนอะตกดิ เกือบไปแล้ว
แล้วสปริงอะสปริงต้องซื้อไหม
ต้องซื้อต้องซื้อทุกอย่าง แล้วเราก็จะลง <laughs> ไม่รู้ว่ามันมีอ่ะตกใจหมด ทางไหนอ่ะทางนี้ กระโดด
ต้อง
กระโดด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 
ต้องต้องได้โดโยต้องต้องได้โลยูทูบมันแน่ๆเลยทำตลกขนาดเนี้ย
นี่นะคะ แล้วเราก็จะเดิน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 
น้องต้องได้โลอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะทุกคนมาเรียบร้อยเออ
เมื่อกี้หน้าตรงหานเลยอะ
เอาจริงนะคะแล้ว แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะแล้ว มันง่ายกันหน่อย
อุ้ยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว จริง
สูดน้ำลายนะคะพอดีว่าเราหิวนะคะเราก็เลยสูดน้ำลายเป็นน้ำซุปนะคะแล้วเราก็จะเดินไปบนลูกชิ้นนะคะแล้วก็จะกระโดดลูกชิ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นมัสเมลโล่นะคะแล้วก็จะเป็นลูกชิ้นสีชมพูเด้อ แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปเหรออ๋อเราก็จะ อ๋อคืออะไรอะ คือห้ามโดนชมพูเข้มเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะทำไมเมื่อกี้เราตายอ่ะน่าจะห้ามโดนขอบมั้งแล้วเราเผลอไปโดน เออแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็ขึ้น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 ไปกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีขึ้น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 ไปกันเลยไปกันต่ออุ้ยเอ้า อีกแล้วคันหัวแล้วเนี่ย มาเร็วๆดิ ชมพูคือเดินได้ใช่ปะ อุ้ยเธอ
ตอนไหนถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บายบายปิดเลย
เออเธอเมื่อกี้มันใจหายอะเธอ
เฮ้ย
เมื่อกี้ฉันเกือบตกแล้วเธอ อ่ะเราก็เดินไปกันต่อ อุ้ยมันมันหายด้วย อ่ะเราก็จะมาเดินบนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่มันเป็นรูรูโดนัทมั้ง เป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมหรือห้าเหลี่ยมไม่รู้ โหทุกคน คราวนี้แหละ เอาจริง เอาจริง เอาเด เออ คนมันเก่งมันก็ต้องได้แหละ มั้งนะ มั้งนะ ก็เดินไปกันต่อเลยนะคะ ก็จะเดินเดิน อันนี้ก็คือห้ามโดนสีแดงใช่ปะรอก่อน อ่ะ ไม่ตายด้วย ไปกันเลยนะคะ แล้วก็ไปกันเลย อุ้ยเกือบตกแล้วทุกคน มันโดนตรงไหน ซูมไปเลย จะได้เห็นชัดๆนะคะ อุ้ย ไอ้วิบวิบ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ วิบวิบวับวับอ่ะ อุ้ย เกือบแล้ว ซูมเอานะคะ แล้วจะเดินนะคะ แล้วก็จะกระโดดนะคะ อุ้ย อืม ดีดีดี กระโดดนะคะ เดินเดินเดินนะคะ อุ้ย ทำไมเสามันอยู่ตรงนี้เสา เสาอากาศแน่เลยทุกคน เออ มันคือเสาอากาศของจริงอ่ะ วันนี้พี่ตองเล่นเกมหนึ่งแล้วมันมีคำว่าเสาอากาศด้วย นะคะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เออ ถ้าคนมันเก่งมันก็ต้องได้แหละเนาะ แต่พี่ตองก็ไม่มั่นใจนะคะว่าพี่ตองเก่งไหมนะ อุ้ยคุยแล้วก็เกือบตกแล้วนะคะ ก็น่าจะเก่งอยู่แหละ เกือบแปลว่ายังนะคะ กระโดด เดิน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 โอเคนะคะ ก็ขึ้นกันเลย แล้วก็ห้ามโดนสีแดงนะคะ สีแดงก็คือห้ามโดนเลย แล้วก็จะเล่นกันต่อเลยนะคะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แล้วก็ใกล้แล้วเนาะ เอ้ย มันไปไกลได้ตอนนี้ หายไปไหนเนี่ย น้องไปตอนไหนอะฮะ โอ้ยทุกคนมันยาก ไปไปด้วยกันนะ เราต้องตั้งสติดีๆเนอะ ไปไปด้วยกันนะ เกือบแล้ว โอ้ยทุกคนมันมันยากเกินอ่ะ มันยากมากเธอ ใครเล่นผ่านด่านนี้นะคือพระเจ้าจ้ะ ก็คือขนาดฉันยังเล่นไม่ได้เลย จะมีใคร ที่เล่นได้ไหมถามจริง ขนาดฉันยังเล่นไม่ได้เลยอ่ะแก ก็มันก็ยากอยู่นะ ฉันเล่นมาหลายครั้งแล้วเนี่ยมันเก้าสิบหก เก้าสิบหกตลอดเลยมันยังไม่ผ่านเลยอะ ฉันเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะผ่านนะคะด่านนี้เราจะมาสตั๊กที่ด่านนี้มันตลอดที่ตลอดไปมันก็ไม่ได้ปะ เราก็ต้อง ไปนะคะเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆเด้อ เราต้องสติดีๆนิดนึงนะคะ เราเกือบตกแล้วทุกคนเราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีด้วยอะ คืออะไรเราต้องเดินไปตลอดเลยเหรอ ไม่คือมันไปไม่ได้อะเธอเข้าใจปะ ใครเล่นได้นะช่วยหน่อยช่วยตอนนี้เลยคือ มันพี่ตองเล่นไม่ได้เลยอะคือมันแบบยาก มันก็ยากจริงแหละ ยากสมคำล่ำลือเนาะ ขนาดเพื่อนเนี่ยมันอยู่กับเราตั้งแต่ตาแรกจนตอนนี้มัน ก็ยังไม่ตายเลย ก็คือเราห้ามเดินต่อใช่ปะเราก็เดินแค่นิดเดียวแล้วเราก็เราก็จะรอดใช่ไหม เออ อาจจะใช่ เราก็ไปดูกันเลยเนี่ยตอนเนี้ยเราเล่นจนเซียนละ เราก็เดินแค่นิดเดียวใช่ปะ เออมันได้เธอมัน ได้ มันได้เธอ กว่าฉันจะรอดมาถึงตรงนี้เธอ กว่าฉันรอดเธอดีใจอ่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ดูจะค่อนข้างห่างเยอะ คือเราต้อง ปีนบันไดเหรอ อ่ะมาละ สีแดงอีกละ คือแบบเกลียดมากๆสีแดงอะคือมันแบบยากเวอร์อะ มันยากอะ เดิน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 ไปสิเดินเดินเดินแล้วมาเดินกันนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอ้าว ก็เหมือนกลับมาอยู่ที่เดิมเลยอะ เดี๋ยวนะ คือเราวนกลับมาอยู่ที่เดิมเหรออ๋อก็คือเราวนกลับมาอยู่ที่เดิมแต่ว่าเราจะไปฝั่งนี้จริงๆแล้วอ่ะ เราก็จะ ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆเราก็จะขึ้นนะคะแล้วก็ต้อง หนีสีแดงนี่นะคะสีแดงมันก็คือแบบเราก็สตั๊กกับสีแดงเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะคะว่าสีแดงที่ต้องพูดถึงอะไรมันก็คือไอ้ขีดขีดอันนี้แหละนะคะอันนี้แหละ ไปกันต่อใกล้แล้วทุกคนใกล้จะผ่านแล้ว ทุกคนเราก็จะไปเรื่อยๆนะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะ ฮะอยู่ไหนนะอุ๊ยเพื่อนสวัสดี สวัสดี สวัสดี เพื่อนหาย นะคะอุ้ยมีลูกศรอยู่บนหัวเพื่อนด้วยแล้วก็หัวเราด้วยนะคะเราก็จะเดินไปกันต่อ จับปีบู แล้วพูดว่าอะไรอ่ะจับปีบู อ้าว ก็คือเราต้องเล่นใหม่ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเอาจริงมันยากนะแก เอาจริงอ่ะ เอาจริงเอาจริงมันโคตรยาก
ตองมัน ตองอันนี้อันนี้
นะเราก็จะไปกันต่อนะคะเราก็จะไม่มีวันย่อไม่ท้อนะคะ เราก็จะไปกันต่อ นะคะเสียงหายนิดนึงนะคะ sorry ค่ะ เราก็จะไปกัน
เป็นออกไม่เก่งเลย
ค่ะทุกคนเราก็จะเดินไปนะคะเราก็จะเดินไปเลยๆนะคะ เดินไปเลยๆนะคะ อุ้ยแล้วเราอ้าวชนะแล้วเหรอ อ้าวเราชนะแล้วเหรอทุกคน มันครบแล้วเหรอเดี๋ยวนะ เฮ้ยคือมันครบแล้วมันครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะคะ อันนี้คืออะไรอะตู้อะไรอะอุ๊ยอันนี้คืออะไรอะ นะ
อันนี้คือหมัดยางยืด
มันคือ green pad อะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคืออะไรไอ้ green พัด green pad อะไรเนี่ย อุ้ยไม่คือเราจะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เดินบนที่สูงได้แก ไม่คือเราจะเดินได้อะ เราจะเดินบนที่สูงได้แกเข้าใจไหม แกเข้าใจปะ คือแบบเราสามารถเดินบนที่สูงได้ เฮ้ยเนี่ย แกเอาจริง เราก็จะเดินกันไปเลยนะคะแล้วก็จะเดินเป็นซินเดอเรลล่าเลยนะคะ อันนี้คืออะไร red pad อ๋อมันก็จะคล้ายๆกันแต่มันแค่จะเป็นสีแดงแค่นั้น เออเอาจริง อ๋อ ก็คือมันจะเป็นจุดๆใช่ปะ เออเอาโอเคนะ แต่ถ้าเราวางมาตรงนี้ อุ้ยเราก็จะเดินได้อย่างเงี้ยเหรอ ไปไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม
จะตกนะ
ไม่ตกหรอก ไปไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม ย่า
อุ้ยไปเล่นทรัมโพลีนหน่อย
ทุกคนเดี๋ยวเรานะคะก็จะห่อไปเที่ยวกันเลยค่ะ เรานะคะก็จะห่อกันเลยค่ะ
หมดเวลายังอ่ะ
นะคะเราก็จะแบบห่อกันเลยนะคะเฮ้ยทุกคนเราตกแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะเรามีเรนโบว์แพลตนะคะแล้วก็ไม่แคร์เด้อ อ้าวแล้วเรนโบว์ของเราล่ะ เออช่างมันเถอะนะคะอันนี้มันคืออะไรอะทุกคน
อันนี้คือความช้าของเบล
มันก็คือ ความช้าของเบลหรออันนี้มันก็จะไว
ถ้าเกิดว่าร้อยเลยนะ
มันก็
ถ้าร้อยคือไวจนตกเลยนะ
ไม่รู้เออ ก็คือทุกคนมันไวเกินนั้นเนาะแป๊บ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 
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
รอแล้วแม่ขอแป๊บนึง ทุกคนเราก็จะไปจำ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย